รดผักจ้ะ มีไอ้ใบสะระแหน่ เบซิล โหระพานะพี่น้อง อันนี้ปลูกอยู่หลังร้าน เจ้าของร้านเพิ่นปลูกไว้เด้อพี่น้อง เพิ่นก็ให้มาหดน้ำ ปลูกไว้จั่งบ่ได้ซื้อ ซื้อเอามันก็แพงเนาะ เขาว่าข้อยอยากปลูกอันนี้อยู่เด้ เพราะมันมีเนื้อที่นี่ว่างไว้อยู่ เดี๋ยวจะหาไอ้ต้นบักกูดมาปลูกอยู่พี่น้อง คือข้อยปลูกอยู่เท็กซัสนั่นล่ะ อันนี้เป็นหลังร้านเนาะจ้ะ พอแล้ว หดหลายกะ มันสิอันนี้โพด นี่บรรยากาศตอนเย็นพี่น้อง ตอนนี้ก็เวลา 6 โมงกว่า บรรยากาศตอนเย็น นี่ล่ะที่ข้อยบอกว่าเขาเจ้าฝรั่งมาปิกนิกนะพี่น้อง เขาเจ้าเอาสาดเอาหยังมาปูนั่งแถวนี่ล่ะเนี่ย พาลูกพาหลานพาหมาเขามาเล่น ว่าแถวนี้มันคล้ายๆว่าเป็น เหมือนกับว่าเป็นพาร์คนะพี่น้องแถวเนี่ย เนี่ย บรรยากาศดีดี ชอบมากบรรยากาศแบบเนี้ย บ่ฮ้อนบ่หนาวพี่น้อง พอดีเลย ตอนที่แรกก็คิดว่าแต่รัฐโคโลราโดนี่จะมีแต่หนาวเนาะ ส่วนมากจะหนาวมากอะนะพี่น้อง หน้าสปริงเขาก็หนาว หน้าร้อนก็สิหนาวอยู่นะ บัดมันบ่แม่นซั่นพี่น้องเนี่ย หน้าสปริงก็จั่งซี้ อากาศดีจ้ะ คล้ายๆเท็กซัสนั่นล่ะ แต่ว่าอันช่วงสโนว์ ช่วงหิมะน่ะก็จะมีหิมะหลายแหน่จักหน่อย แล้วก็บ่ชอบหิมะ เนี่ยก็เป็นร้านเบรกฟาสต์ของฝรั่งนะพี่น้อง นี่ร้านนี่อยู่ติดกัน นี่หลังร้าน นี่จะเป็นหลังร้านนะพี่น้อง นี่ข้อยย่างออกมาหม่องนั่นล่ะ ประตูน่ะ เห็นปะ ข้างหน้า เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งข้างหน้า อันนี้เบิ่งข้างหลัง น่าอยู่เด้ เดี๋ยวไปเบิ่งนี่จักหน่อย เสียงนกก่อนนะ นี่พี่น้อง คือบ้านคน แต่บ่แม่นบ้านคนเด้ บ่แม่นบ้านคนเด้อ สิเป็นร้านค้าร้านอันนั้น อันนั้นนะที่ข้อยว่าเด็กน้อยมาเล่นนะ เป็นคล้ายๆว่าเป็นเด็กศูนย์นะพี่น้องอะ เด็กน้อยจะมาเล่นแถวนะ เป็นศูนย์ โรงเรียนศูนย์ เมืองลาฟาเยตนะพี่น้อง อยู่แถวเนี่ย บางคนก็ หลายคนก็ถามมาว่าอยู่โคโลราโด อยู่เมืองอะไร อยู่เมืองลาฟาเยตเด้อพี่น้องเด้อ สิพาออกมาเบิ่งข้างหน้า ข้างหน้าตอนนี้ก็ เงียบๆแหน่จักหน่อยเนาะเพราะว่ามื้อนี้ร้านปิดพี่น้อง แล้วก็ร้านส่วนมากแถวนี้เขาเจ้าก็จะปิดไวว่าซั่นเถาะร้านข้างๆกันน่ะเปิดตั้งแต่7 โมงปิดบ่าย 3จ้ะอันนั้นเป็นไอ้ รถบัสนะพี่น้องรถบัสจะผ่านตลอดแถวเนี่ย เมื่อกี้เนี่ยข้อยก็บ่เคยขึ้นดอก <laughs> นะพี่น้อง ช่วงนี้ก็จะบ่มีรถเพราะว่า ร้านเขาเจ้าปิด มาเบิ่งยามเช้าช่วงแบบว่าช่วง7 โมงถึงบ่าย 3นี่รถจะจอดเต็มเลยพี่น้องแถวนี้ รถจอดเต็มจนบ่มีหม้องจอดพู้นละเพราะว่าเขาเจ้ามากินนะแถวนั้นก็จะเป็นร้านอาหาร ข้างหน้าร้าน นี่คือข้อยว่าถังขยะอยู่บ่ไกลนี่พี่น้องนี่อยู่เนี่ยเปิดประตูออกมาก็เป็นถังขยะแล้วพี่น้อง มันก็เลยสะดวกสบาย เนี่ย หน้าร้าน จะเป็นแบบนี้ นี่เด้อพี่น้องชื่อร้าน อันนั้นก็จะเป็นอีกร้านหนึ่งเด้อพี่น้องอยู่ติดกันนะ ร้านหนึ่งมันคล้ายๆร้านเดียวแหละแต่ว่ามันเป็นคนละร้าน มันจะเป็นสองร้านจั่งซี้นะติดกัน นะ บรรยากาศข้อยเมื่อย <laughs> ย่างแค่นี้ก็เมื่อย เฒ่าแล้ว ช่วงหน้าหนาวเมื่อกี้ข้อยบ่ได้ออกมาจั่งซี้เลยเด้พี่น้องเพราะว่าข้อยบ่ชอบบรรยากาศหิมะบรรยากาศหนาวหนาวจนแบบ ใส่เสื้อแขนยาวสองโตสามโตอะ รถก็จะแล่นตลอดเวลา เขาบ่มักหน้าหนาวเขาก็อยู่แต่ข้างนี่ล่ะอยู่แต่ในห้อง อันนี้ยังว่าอากาศดีจ้ะได้มาย่าง แถวนั้นก็ร้านอาหารหมดเลยนี่พี่น้องอยู่ข้างๆกันเนี่ย อากาศดี หอมดอกไม้หอมหอม แล้วพี่น้องคลิปนี้ก็ส่ำนี่ล่ะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะพี่น้องเดี๋ยวจะมาถ่ายเบิ่งเรื่อยๆบรรยากาศ น่าอยู่อยู่จ้ะแถวเนี่ย คือบ้านคนนี่หมู่เจ้าว่าบ่ <laughs> มาที่แรกตอนข่อยมาเฮ็ดงานที่แรกนะพี่น้องแรกข่อยบ่ฮู้ว่าร้านเป็นร้านอาหารนะมันบ่คือร้านอาหารเนาะแต่ละรัฐก็สิบ่คือกันเนาะ มันคือบ้านคนมากกว่านะ แล้วพี่น้อง คลิปนี้ก็ส่ำนี่ล่ะเอาพ้อกันคลิปหน้าจ้าไปแล้วค่ะ